สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็มีตัวเลขมานำเสนอเหมือนเดิม คลิปนี้ใครรวยบ้างเนาะสี่สองไม่ได้จับให้นะ จับแต่สี่สองเก้าสองเจ็ด วันนี้ที่หนึ่งมิถุนาใครรวยครับผมใครรวยก็ดีใจด้วยเด้อ ใครไม่รวยก็สู้ต่อไปนะครับผม สนับสนุนรัฐบาลเท่านั้นนะ สูตรวันอาทิตย์นะ งวดวันที่สิบหกออกวันอาทิตย์นะ มิถุนาสองห้าหกเจ็ดนะ วิ่งบนล่างมีหนึ่งมีห้ามีหกมีสามนะ อันนี้ตัวเด่นตัวเน้นนะ ตัวรองก็มีแปดมีสองมีเก้านะ จับคู่ให้หกแปดหกเก้าหกห้านะ หนึ่งสองหนึ่งแปดห้าแปดนะครับผม งวดนี้นะ ทางเพจ เฟซบุ๊ก ก็ไพฑูรย์ส่งชัยนะครับผม ทาง YouTube ก็ไพฑูรย์พารวยนะ ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี คอยสนับสนุนด้วยเด้อ ก็ขอบพระคุณมากนะครับผม ทางช่องก็จะพยายามนะ หาเลขเด็ดเลขดังมานำเสนอนะ เสียดายจับคู่ให้ คิดว่าจะ สองมาอยู่แต่ว่าสองเจ็ดสองเก้านะ สูตรวันเสาร์ไม่มีสามนะ งวดนี้วันอาทิตย์ วันนี้ก็วันที่หนึ่งนะมีเศรษฐีคนใหม่เกิดขึ้นมา เยอะแยะมากมายนะครับผม ครับคลิปนี้ก็แค่แนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นไม่ชี้แนะหรือแนะนำนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจ ได้ไปหาตัวเลขมานำเสนอนะครับผม วันนี้วันงวดนี้วันอาทิตย์นะ หากช่องไม่มีอะไรมอบให้นอกคำอวยพรหลับก็ให้ได้เงินหมื่นตื่นก็ให้ได้เงินแสนคิดปรารถนาสิ่งไหนสมใจทุกประการนะครับผมสวัสดีครับ